อ้าว มัวแต่นอนกลางวันดูทั่ว มันเย็นป่านนี้แล้วยังไม่ลุกอีก ไปหาอยู่หากินทำกับข้าวกับน้ำอะไรแม่ใหญ่ kwang เลยว่านอนหลับสบายใหญ่เลยเนาะแก โอ้ย นอนนี่มันจักโมงจักยามแล้วนี่นะ แกมีกับข้าวกินหรือยัง ดูดูจักโมงแล้ว โอ้ย โอ้ย 6 โมงเย็น อีแม่เจ้า โชคดีที่ป้า kwang ตากปลาเอาไว้พี่น้องเอ้ย ไปตกปลาเมื่อ 4-5 วันที่แล้ว ตากไว้ 4-5 แดดพี่น้อง กำลังกรอบอย่างดีเลยจ้ะ ตั้งไฟกระทะประมาณกลางนะคะ อย่าร้อนมากแล้วก็อย่าเบามากเนาะค่ะ ไฟเนาะ ถ้าไม่งั้นมันก็จิไหม้จ้ะ หรือไม่มันก็จิไม่สุกจักทีจ้ะพี่น้อง ใส่ไฟกลางๆ ค่อยๆ ทอดไปแบบนี้เด้อจ้าเด้อ แม่ปลาทางน่ากินจ้ะพี่น้อง กรอบๆ เนาะแกเอ้ย กินกับส้มตำคือจิแซ่บเนาะแกเอ้ย ทอดให้หมดเลยแล้วค่อยไปตกใหม่จ้ะ แม่ไม่ได้กินปลาทอดมานานหลายเดือนพี่น้องเอ้ย คนต่างแดนเนาะจ้ะเนาะ ค่อยๆ ทอด ค่อยๆ พลิกไปพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็สุดฟิน 6 โมงเย็นก็ยังสว่างโล่อยู่เลยจ้ะพี่น้อง 5-6 ทุ่มนู่นแหละจ้ะ ตะวันจิตกดินพี่น้องเอ้ย หน้าซัมเมอร์ของประเทศสวีเดนเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็สุกได้ที่แล้วพี่น้อง กรอบๆ แล้วก็มาทอดปลาหมึกจักหน่อยพี่น้องเอ้ย ตาม FC แนะนำเนาะจ้ะเนาะ ให้ล้างปลาหมึกก่อนทอด แล้วกลิ่นมันจะไม่แรงเท่าไหร่ค่ะ ขอบคุณ FC แนะนำเด้อค่ะเด้อ สวัสดีจ้า กินแซ่บๆ ต่างแดนกับป้า kwang สาวโคราชในสวีเดนอีกแล้วเด้อพี่น้อง วันนี้ป้า kwang กินส้มตำกับปลาทอดจ้ะ ตกปลามาได้ก็มาทำปลาแห้งพี่น้องเอ้ย แล้วก็ทอด อู้ย อย่างกรอบ มาเด้อพี่น้อง แซ่บๆ กับป้า kwang สาวไทยในต่างแดนเนาะจ้ะเนาะ ก่อนจิแซ่บป้า kwang ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ ขอกำลังใจนะคะ ติดตามป้า kwang แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆ ให้ป้า kwang ด้วยนะคะ ป้า kwang จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปเด้อจ้าเด้อ มาจ้าพี่น้องจ๋า กินกับข้าวเหนียวจ้าพี่น้อง อุ้ย อยากแท้ๆ แกเอ้ย ส้มตำปลาหมึกทอดด้วยนะคะ แล้วก็มีปลาทอด ผักในสวนทั้งนั้นเลยจ้ะพี่น้อง ไม่ได้ซื้อผักแล้วจ้าตอนนี้ ซื้อก็ซื้อเป็นบางอย่างพี่น้องเอ้ย มาเด้อแกเด้อ ผักกาดหอมจ้ะ กรอบๆ เข้ากัน เข้ากันพี่น้องจ๋า ปลาทอดส้มตำ ต้นโอจากในสวนจ้ะ หอมหอมพี่น้อง ปลาหมึกทอดจ้ะ ปลาหมึกล้างน้ำแล้ว FC บอกว่าปลาหมึกล้างน้ำแล้วทอดกลิ่นมันจะไม่แรงนะคะ จริงจ้ะพี่น้อง กลิ่นมันจะเบาลงจ้ะพี่น้องจ๋า แซ่บแซ่บพี่น้อง ปลาจะออกเค็มๆ หน่อยๆ พี่น้อง ใส่เกลือจ้ะ แรดิซ่าจ้ะ กรอบๆ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บจริงๆ จ้ะพี่น้อง อิ่มแล้ว วันนี้ไปแล้วค่ะ ป้ากวางขอบคุณกำลังใจในการติดตามป้ากวางสาวไทยไกลบ้านเด้อจ้าเด้อ โชคดีและสวัสดีค่ะ